แตกหักต้องจัดการให้ได้ ทรัมป์สั่งเก็บประธานาธิบดีเวเนซุเอลา หรือเปล่า วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flat bigwar เดือดพลักนะคะ ที่หลังบ้านสหรัฐละตินอเมริกา สหรัฐปักหลักทั้งเรือรบ เรือดำน้ำนิวเคลียร์ รอบทะเลแคริบเบียนแล้ว ทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ยุทธการทางทะเลเราพร้อม รอภาคพื้นดิน มีรายงานว่า ทรัมป์อนุมัติให้ ซี ไอ เอ ปฏิบัติการลับในเวเนซุเอลา ยกระดับทางทหารโค่นประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโร โดยไม่เลือกวิธีการ ขณะเดียวกัน ฝ่ายค้านของมาดูโร มาเรียโครินามาชาโด ที่เพิ่งได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะคะ ประกาศโจ่งแจ้ง ขอให้สหรัฐเปลี่ยนการปกครองเวเนซุเอลา พร้อมจะยกสัมปทานบ่อน้ำมันทั้งหมดให้สหรัฐ เธอช่างไม่อายปากเนอะ ว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยมันชักศึกเข้าบ้านกันแบบชัดๆเลย ใช่หรือไม่คะ คำสั่งตายของทรัมป์เป็นเรื่องที่มาดูโรคาดอยู่แล้ว เพราะเจอมาหลายครั้ง ประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียเตือนทุกครั้งเลย เลยรอด คราวนี้ทรัมป์ประกาศกันแบบโจ่งแจ้ง ไม่สนฟ้าดินหรือกฎหมายอะไรเลย การไม่ได้เอ่ยปากเป็นทางการ แต่การให้ไฟเขียว ซี ไอ เอ ปฏิบัติการลับอย่างขั้นรุนแรง มันบอกในตัวมันเองอยู่แล้ว ตามรายงานของ New York Times เมื่อวันพุธที่ผ่านมา เขาอ้างแหล่งข่าวไม่เปิดเผยชื่อนะคะ มาจากรัฐบาลทรัมป์นั่นแหละ บอกว่าทรัมป์อนุญาตไฟเขียวให้ ซี ไอ เอ ดำเนินการลับในเวเนซุเอลา รวมถึงการโจมตีที่ร้ายแรงต่อผู้นำและสถานที่สำคัญของรัฐ ถือเป็นการยกระดับปฏิบัติการต่อต้านประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรแห่งเวเนซุเอลาอย่างเปิดเผย รวมทั้งต่อรัฐบาลของเขาด้วย ปฏิบัติการเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับการโจมตีภายในประเทศของเวเนซุเอลาด้วย ก้าวที่ร้ายแรงกว่าการโจมตีนอกชายฝั่งทะเลแคริบเบียนของสหรัฐ ทรัมป์อ้างว่ามาดูโร รัฐบาลมาดูโร และประเทศเวเนซุเอลาเชื่อมโยงกับการค้ายาเสพติด ตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ทรัมป์สั่งทหารทรัมป์นี่แหละ คือกองทัพเรือเนี่ย Destroyer เนี่ย สังหารคนเวเนซุเอลาที่มากับเรือเล็กนะ เรือโบ๊ท เสียชีวิตไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ราย ตามรายงานจากแหล่งข่าวของ New York Times บอกว่าเป้าหมายเบื้องหลังการกระทำทั้งหมดนี้คือการโค่นล้มมาดูโรให้ออกจากอำนาจโดยเร็วที่สุด New York Post เข้มเลยนะคะ แรงทั้งนั้น แต่ Fox News เสนอแบบนี้ เขาเปิดเผยว่ากองทัพสหรัฐโจมตีเรือขนยาเสพติดอย่างน้อย ห้า ครั้งในทะเลแคริบเบียนนับตั้งแต่เดือนที่แล้ว อ้างว่าได้สังหารทีมขนยาเสพติด ทรัมป์บอกกับนักข่าว Fox ว่า มีสองเหตุผลที่เขาอนุญาตให้ ซี ไอ เอ ดำเนินการแทรกแซงอย่างร้ายแรงต่อเวเนซุเอลา เขาบอกว่าพวกเขาเข้ามาเพราะเรามีนโยบายเปิดพรมแดน และทันทีที่ผมได้ยินเช่นนั้น ผมพูดถึงประเทศเหล่านี้หลายครั้งมากมาย พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงประเทศเดียว แต่พวกเขากลับเป็นประเทศที่ละเมิดสิทธิชนมากที่สุด ปล่อยให้นักโทษหลายพันคน จากสถาบันสุขภาพจิต สถานบำบัดผู้ป่วยทางจิต และผู้ค้ายาเสพติดไหลเข้าสู่สหรัฐอเมริกา นั่นคือทรัมป์โทษเวเนซุเอลาภายใต้การนำของประธานาธิบดีมาดูโรล้วนๆเลย ไม่พูดอย่างอื่นเลย เขาบอกว่าอีกประการหนึ่งที่สำคัญมากก็คือยาเสพติด เรามียาเสพติดจำนวนมากที่นำเข้ามาจากเวเนซุเอลา แปลกไหม ไม่มีการแสดงหลักฐาน มีแต่คำพูดลอยๆ แต่สังหารคนเวเนซุเอลาไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด คน อ้างนี่แหละคือขายยาเสพติด ต่างกันไหมกับที่อิสราเอลสังหารหมู่ไม่เลือกเด็กผู้หญิงคนแก่ อ้างว่านี่แหละฮามาส แบบใดก็แบบนั้น นักข่าว Fox กดดันว่าเขาถามทรัมป์ค่ะ หน่วยข่าวกรองมีอำนาจในการกำจัดประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรของเวเนซุเอลาหรือไม่ ถามตรงเลยชกหมัดแรง ทรัมป์ตอบว่าผมไม่อยากตอบคำถามแบบนั้น ความคิดเห็นของทรัมป์เกี่ยวกับการอนุญาตให้ ซี ไอ เอ ดำเนินการบางอย่างที่ไม่ได้ระบุในเวเนซุเอลานับแต่นี้เป็นต้นไป เกิดขึ้นหลังจาก New York Times นั่นแหละค่ะ รายงานตอนเช้าวันนี้แหละ ว่าประธานาธิบดีอนุญาตให้หน่วยข่าวกรองดำเนินการที่ร้ายแรงและลับๆต่อผู้นำและในประเทศเวเนซุเอลา แม้ทรัมป์จะไม่ยอมตอบคำถามสื่อ แต่ที่ผ่านมาการพยายามลอบสังหารประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรแห่งเวเนซุเอลานั้นเกิดมาหลายครั้งแล้ว แต่รอด ครั้งนี้นักวิเคราะห์ทุกสายเลยตั้งข้อสังเกตว่าการยอมรับว่าไฟเขียวให้ ซี ไอ เอ ปฏิบัติการร้ายแรงในเวเนซุเอลา และบอกว่าไม่เลือกวิธีการด้วย มันตอบตัวเองอยู่ในตัวแล้ว เป็นการส่งซิกให้กับโปรสหรัฐในเวเนซุเอลาปฏิบัติการภายในประเทศต่อต้านมาดูโรแบบเต็มที่ การโจมตีเรือเล็กสังหารชาวเวเนซุเอลาในทะเลแคริบเบียนนั้นไม่มีการพิจารณาคดีไม่มีการชี้แจงหลักฐาน มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่สหรัฐใช้กฎเถื่อน เรื่องนี้โดนวิพากษ์วิจารณ์จากนานาชาติมาก ว่าเป็นการประหารชีวิตผู้คนอย่างผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายนานาชาติผิดกฎหมายสากล และก็ ผิดกฎหมายทางด้านสิทธิมนุษยชนด้วย รัฐบาลเวเนซุเอลาประณามว่ากลุ่มคนเวเนที่สหรัฐสังหารในเรือนั้นเสียชีวิตแล้วถึง ยี่สิบเจ็ด ราย ล้วนไม่ใช่แก๊งค้ายาอย่างที่สหรัฐอ้าง ญาติพี่น้องคนเหล่านี้พร้อมฟ้องร้องรัฐบาลสหรัฐต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ และรัฐบาลการากัสจะหนุนเรื่องนี้อย่างเต็มที่ คนเล็กๆจะทำอะไรได้นะคะ คนใหญ่กว่านี้อย่างศาล ไอ ซี ซี ยังโดนทรัมป์แบนเลย เหล่านี้เป็นต้น ในขณะเดียวกันนะคะ ทั้งรัสเซียและอิหร่านตลอดจนเพื่อนบ้านละติน อย่างคิวบาโคลัมเบียก็ออกมาประณามสหรัฐกันทั่วหน้าเลย โดยเฉพาะรัสเซีย ประกาศคัดค้าน วิธียิงก่อนค่อยหาหลักฐานของสหรัฐนี้ มันผิดกฎหมายผิดมาตรฐานสิทธิมนุษยชนที่สหรัฐประกาศเปล่าๆ หลายฝ่ายพากันตั้งข้อสงสัยว่า ทรัมป์จะก่อศึกหลังบ้านตัวเองไปทำไม แต่พอดีวันนี้ เจ พี Morgan ออกมาเตือนแรงค่ะ ว่าสหรัฐกำลังล้มละลายอย่างช้าๆ เพราะปัญหาหนี้สินพุ่งกระโชด ทั้งหนี้สาธารณะและหนี้บุคคล และการเมืองภายในของสหรัฐนั้นระส่ำระสายมาก จากนโยบายแข็งกร้าวของทรัมป์ในหลายๆเรื่อง คำเตือนนี้ออกมาพอดีกับที่ทรัมป์กำลังเดินหน้าโค่นรัฐบาลเวเนซุเอลาให้ได้เลย จะโค่นด้วยกำลังทหาร เตรียมการไว้แล้ว รอบๆทะเลกำลังจะบุกจากข้างในจะบุกภาคพื้นดิน เวเนซุเอลานี้คือประเทศที่มีน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลก มีน้ำมันดิบที่ยังไม่ขุดมหาศาลเลย รัฐมนตรีกลาโหมของเวเนซุเอลาออกมาให้สัมภาษณ์สื่อ บอกว่าสหรัฐจะทำสงครามกับเวเนซุเอลาเพราะต้องการยึดทรัพยากรของเรา ชกหมัดตรงเสยคางเลยนะคะ สะเทือนหรือคงไม่ เพราะว่าต่อให้จริงและใครจะทำอะไรสหรัฐได้ นี่คือยุคตกต่ำของสหรัฐและตะวันตกอย่างแท้จริง เปิดเผยตัวตน ล่าทรัพยากรของมหาอำนาจ นี่ก็เป็นภาพของลัทธิล่าอาณานิคมยุคใหม่อย่างโจ่งแจ้ง มหาอำนาจเดี่ยวแองโกลแซกซอนที่นำโดยสหรัฐและสหราชอาณาจักร มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ว่าไม่สนใจภาพลักษณ์ ไม่สนใจกฎหมายระหว่างประเทศ อุตส่าห์โปรโมทกันมาเนิ่นนานเกือบศตวรรษ ว่าตะวันตกนั้นคือต้นแบบประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน ตอนนี้ตกต่ำเสื่อมโทรมอย่างปิดไม่มิด แสดงว่าหลังพิงฝาแล้วหรือไม่ เรื่องเศรษฐกิจ การล็อกเป้าเวเน อ้างจะกวาดล้างยาเสพติด ทั้งๆที่ไม่มีการพิจารณาคดี การแสดงหลักฐานอะไรเลย มันแค่ข้ออ้างหรือเปล่า ข้ออ้างบังหน้าใช่หรือไม่ ความจริงที่อเมริกาต้องการก็คือครอบครองทรัพยากรพลังงาน เหมือนกับศึกกวาดล้างปาเลสไตน์ เพราะใต้ดินปาเลสไตน์นั้นเต็มไปด้วยน้ำมันและก๊าซ และสงครามตัวแทนยูเครน ก็คือเรื่องของทรัพยากร ทั้ง rare earth แร่หายาก อื่นๆอีกมากมาย พลังงานและก๊าซ สงครามหลังบ้านครั้งนี้ของทรัมป์อาจไม่ราบรื่นค่ะ เพราะพันธมิตรเวเนซุเอลา มีทั้งรัสเซีย อิหร่าน ประกาศ จีนด้วย ประกาศพร้อมหนุนสู้ศึกสหรัฐชัดเจนแล้วค่ะ
หวยจะออก แอปเป๋าตังมีอยู่แล้ว ช้าอยู่ทำไม ตำแหน่งเศรษฐีใหม่ รออยู่ คุณรู้ไหม แค่สลากหนึ่งใบ สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ซื้อสลากผ่านเรา ได้สลากแท้ สลากจริงจากกองสลาก ปลอดภัย ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ราคา แปดสิบ บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่ได้แค่ลุ้นโชค แต่รายได้ สองเปอร์เซ็นต์ยังช่วยเหลือการดำเนินงานของสมาคม ซื้อสลากได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว สแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ ไอ ดี at sign A G L O T T O แปดศูนย์ เพิ่มเพื่อนได้เลย
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก